สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Bitcoin สองพันยี่สิบ น้ำขึ้นรีบตัก พบกันวันนี้นะครับเป็นวันที่ ห้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้ได้พลาดข่าวคราวต่อไปนะครับ หรือว่าข้อมูลดีๆของการลงทุนเก็บกำไรจากช่อง Bitcoin สองพันยี่สิบ นะครับ ฝากกดติดตามแล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันวันนี้นะครับ ผมมีเว็บไซต์ใหม่นะครับ เว็บไซต์นอกกระแสมาให้สายลงทุนสายฉาบฉวยให้กำไรงาม เว็บไซต์นี้มีข้อดีคือสามารถถอนเงินต้นคืนได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็กำไรขั้นต่ำอยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ จ่ายเป็นรายชั่วโมงนะครับ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกสามารถถอนได้ตลอดเวลานะ ฝากได้ตลอดเวลา เว็บไซต์สายวินเทจ เว็บไซต์สายย้อนยุค เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า ANTIKVAR.CASH นะครับ เป็นเว็บไซต์สายรัสเซียนะครับ สำหรับสมาชิกที่ชอบของเก่านะครับ การประมูลของเก่าตั้งแต่ยุคสมัยสหภาพโซเวียตนะครับ เว็บไซต์นี้ก็ถือว่าเป็นตรีมที่สามารถจะทำกำไรให้เพื่อนได้ นี่คือโอกาสงามที่เพื่อนสามารถเข้ามาหยิบฉวยได้นะ หากเทียบเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดคุ้มทุนหรือว่า break even point นะครับจะอยู่ที่วันที่สามนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถคืนเงินทุนได้ในวันที่สามนะครับ หลังจากนั้นก็จะเก็บกำไรได้เลย ตัวนี้เป็นเว็บฉาบฉวยจริงๆนะครับ ใครมาก่อนได้เปรียบนะครับ สำหรับความมั่นใจของเว็บไซต์นี้ในส่วนของ Hiplock นะครับ Hiplock ให้เป็น Playing เพิ่งเข้ามาวันนี้เข้าสู่วันที่สอง ครบรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมถึงได้เอามาแนะนำ เพราะว่ามีการเบิกได้จ่ายจริงนะครับเราได้ทดสอบ สอง บัญชีนะครับ บัญชีนี้ก็จะเป็นบัญชีทดสอบกระบวนการต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เห็น ส่วนบัญชีที่เราเก็บกำไรโดยตรงนะครับ เราได้รันไปแล้วนะครับ สำหรับ Hiplock นะครับ Playing สี่ เพิ่งเข้ามาแจ้งสถานะเป็น Playing นะครับ จากฟอรัมต่างๆ ก็มีบล็อกต่างๆ เข้ามารีวิวให้เห็น แล้วก็โชว์สถานะเป็น Playing นะครับ ก็ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วน Investor Protect นะครับ ยังเป็น Waiting อยู่นะครับ เพิ่งเข้ามาวันแรกตัวนี้นะครับ คิดเป็นรายชั่วโมงก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายกำไรดีมากๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูกันนะครับ เน้นนะครับ สายนี้สายฉาบฉวยนะ ไม่ใช่สาย Big Project นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเก็บกำไรได้ ถอนได้จ่ายจริงแล้วก็ได้กำไรงาม เงินต้นคืนได้ตลอดเวลา ถ้าจุดประสงค์แค่กำไร ตัวนี้ก็วัดใจได้ เราไปดูกระบวนการต่างๆนะครับ แบบย่อๆ แล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เรามาดูแผนการลงทุนนะครับสำหรับแผนการลงทุนนะครับหรือว่าแผนการตลาดมีอยู่สามแผนนะครับแผนที่หนึ่งนั่นก็คือแผน standart จ่ายเป็นรายชั่วโมง ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดเป็นรายวันก็ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อวันลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์เงินฝากสามารถถอนได้ตลอดเวลานะครับโดยคิดค่าธรรมเนียมในการถอน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายถึงว่าเพื่อนจะคุ้มทุนใน สาม วันหลังจากนั้นก็จะเป็นกำไรต่อไปแผนที่สองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อชั่วโมงหรือคิดเป็น สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวันลงทุนขั้นต่ำ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับสูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์เงินต้นก็สามารถถอนได้ตลอดเวลานะครับค่าธรรมเนียมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันส่วนแผนที่สามนะครับแผนโกลนะครับหรือว่าแผนทองต่อชั่วโมงก็เป็น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรต่อวัน ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์สูงสุด ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับเงินต้นก็สามารถถอนคืนได้ตลอดเวลานะครับค่าธรรมเนียมในการถอนเงินต้นก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่สำหรับแผนการตลาดของเว็บไซต์นี้นะครับผมจะทบทวนให้เพื่อนดูนะครับสำหรับในเรื่องของแผนแล้วก็จุดคุ้มทุนนะครับแผนแรกนะครับแผน standard นะครับเมื่อคำนวณเป็น สิบ วันนะครับเพื่อนๆก็จะได้รวมทั้งเงินต้นด้วยและก็กำไรบวกไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้า ยี่สิบ วันเพื่อนก็จะได้บวกไปอีก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลงร้อยหนึ่งก็จะได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกเข้าไปอีกนะครับถ้า สามสิบ วันนะครับก็จะได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าลง หนึ่งร้อย ก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ แผน Silver แผนเงินนะครับเมื่อคำนวณ สิบ วันนะครับเพื่อนๆก็จะได้บวกกำไรที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ ยี่สิบ วันก็จะได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนแผนโกนะครับเมื่อคิดเป็น สิบ วันนะครับถ้าเราถอนวันที่ สิบ นะครับเราจะได้เงินบวกไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ ยี่สิบ วันก็จะได้บวกไปอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ วันก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับ เขาก็จะ แปลงเป็นคงที่โดยอัตราอยู่ที่ หนึ่ง บี ที ซี เท่ากับ เก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับส่วน หนึ่ง Ethereum อยู่ที่ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่ากระแสเงินจะเป็นขึ้น ไม่ต้องกลัวว่ากระแสเงิน ของคริปโตจะขึ้นหรือลงนะครับจะเป็น fix rate ตายตัวนะครับ เพื่อนๆเอาตัวนี้คำนวณได้ โดยไม่ต้องกังวลนะครับนี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับแผนการลงทุนของเว็บไซต์นี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆยังสามารถหารายได้ด้วยการโพสต์หรือว่าการแชทนะครับการโฆษณาการโพสต์ต่างๆนะครับการทำวิดีโอนะครับก็จะมีรายได้คืนให้นะครับเพื่อนๆสามารถมาดูรายละเอียดได้นะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับก็ให้มากด เอฟ เอ คิว นะครับมีทุกคำถามมีทุกคำตอบนะครับที่สำคัญสำคัญคำถามที่พบบ่อยอยู่ที่นี่นะครับไปแบบรวดเร็วนะครับแล้วทีนี้จะสมัครยังไงนะครับก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมก็จะวางลิงก์สมัครไว้ให้เพื่อนนะครับแล้วเพื่อนก็คลิกเข้ามานะครับก็จะเจอหน้านี้นะครับหลังจากนั้นเพื่อนก็กดคำว่า sign up หรือว่าการลงทะเบียน เพื่อนก็ใส่ username ใส่อีเมล ใส่ password แล้วก็ใส่ password อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือกนะครับสกุลเงินที่เพื่อนต้องการจ่ายนะครับต้องการรับและจ่ายนะครับหลังจากนั้นนะครับก็กด sign up นะครับเพราะว่าตรงนี้ฉันยอมรับกฎและกติกาเรียบร้อยนะครับเราขอติ๊กไปให้แล้วเราก็กด sign up นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยสำหรับการลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่หน้าบัญชีโดยอัตโนมัตินะครับแล้วเราก็มาดูรายละเอียดกันนะครับหน้าบัญชีหน้าแรกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรายังไม่มียอด balance เติมเข้ามานะครับ ก็จะมีระบบการจ่ายเงินต่างๆนะครับถ้าเรามียอดเข้ามาเขาก็จะโชว์ที่นี่นะครับนี่คือหน้าแรกนะครับเว็บไซต์นี้ง่ายมากๆนะครับในการดูในการทำนะครับสำหรับแท็บต่างๆนะครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับ Statistic นะครับแล้วก็ My Deposit เรายังไม่ฝากยังไม่มีเงินนะครับตัว Top Up ก็คือการเติมเงินเข้ามาก่อนนะครับรายละเอียดของการเติมเงินนะครับทุกระบบนะครับจะมีขั้นต่ำให้เห็นนะครับเพื่อนๆก็ดูถ้าเป็น Payeer ก็ สิบ ยู เอส นะครับ Perfect Money ก็ สิบ ยู เอส บี ที ที ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เรามาดูเอานะครับแล้วก็ Invest คือการลงทุนนะครับต้องย้ำเตือนเพื่อนๆไว้นะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับเอาเงินที่รับความเสี่ยงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับข้อมูลการลงทุนเราเลือกแผนไหนนะครับเมื่อเรามีเงินฝากแล้วนะครับเราก็มาลงทุน Payment นะครับระบบไหนเราจ่ายเป็นระบบไหนนะครับเราก็มาดูขั้นต่ำเหมือนกันนะครับเรื่อง Purchase คือการซื้อนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆต้องมาใส่เลขที่กระเป๋าของตัวเองไว้ก่อนนะครับกรณีที่เพื่อนต้องการรับเงินหลายช่องทางนะครับเพื่อนๆต้องเอาเลขที่กระเป๋าเหล่านั้นมาวางไว้นะครับแล้วกดคำว่า save นะครับให้ทำเป็นอันดับแรกก่อนนะครับเอาเลขที่กระเป๋ามาวางไว้นะครับเพื่อที่จะรอรับเงินในส่วนของการเก็บผลกำไรคืนนะครับหรือว่าในระบบการจ่ายของเราเราต้องการแบบไหนนะครับรับเงินตรงไหนเราก็เอาเลขที่กระเป๋ามาวางแล้วก็กด save Partner คือข้อมูลในส่วนของผู้ติดตามเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับประวัติต่างๆนะครับการถอนการลงทุนต่างๆนะครับก็จะโชว์ในช่องนี้นะครับเรามาดูกระบวนการแรกนะครับนั่นก็คือกระบวนการเติมเงินนะครับหรือว่า Top Up กดมาที่ Top Up นะครับเมื่อกดมาที่ Top Up ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับเพื่อนก็เลือกเอานะครับตัวนี้เป็นบัญชีทดลองนะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับว่ากระบวนการเป็นแบบใดผมจะเลือกที่ Payeer นะครับ Payeer มีสองอย่างนะครับ Payeer คือ ยู เอส ดี กับ Ruble นะครับเราต้องเลือกเป็น ยู เอส ดี นะครับเราเลือกเป็น Payeer นะครับ ใส่จำนวนนะครับยกตัวอย่างนะครับสิบ ยู เอส ดอลลาร์หลังจากนั้นเราก็กด Top Up หรือว่าเติมเงินนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้า Invoice ของ Payeer นะครับเหมือนเดิมทุกครั้งไปนะครับเราก็มาเลือกที่ Payeer นะครับระบบจ่ายด้วย ยู เอส ดี นะครับกดติ๊ก ยู เอส ดี นะครับตัวนี้จะไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับต่อไปเลยยืนยันก็คือกด Confirm นะครับ จากนั้นเขาก็จะเข้าสู่หน้าบัญชีของ Payeer โดยอัตโนมัตินะครับ เราก็มาใส่ login ใส่ password ใส่หมายเลข Security Code นะครับ แล้วก็กด Go Next นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอีเมล ให้เราไปเอาโค้ดตัวนั้นมาใส่นะวางโค้ดแล้วก็จะเข้าสู่หน้าบัญชีของ Payeer นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Confirm หรือว่ายืนยันตลอดนะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีของ Antikvar ทันทีนะครับ เมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยนะครับ ไม่ถึงเสี้ยววินาทีนะครับ เงินก็จะเข้าสู่บัญชีของ ANTIKVAR Cash ทันทีนะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ตลอดนะครับ เพื่อนจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ คลิกขวาของเมาส์นะครับ หรือว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นอัตโนมัติให้เราก็เป็น Translate to Thai นะครับ เมื่อเราเติมเงินนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้านี้อัตโนมัตินะครับ แค่เสี้ยววินาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดล็อกอินนะครับ ใส่ล็อกอินใส่ password แล้วก็กดคำว่า sign in นะครับ เพื่อที่จะไปดูยอดเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าบัญชีของเรานะครับ เราก็จะเห็นว่ามียอดเงินเข้ามา สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ผ่านช่องทาง Payeer นะครับ ขบวนการต่อไปนะครับ หลังจากเรา top up เติมเงินมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการลงทุนนะครับ เราก็กดคำว่า invest นะครับ เมื่อเรากด invest มาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นช่องทาง new deposit นะครับ เพื่อนก็มาดูนะครับว่าเราจะเลือกแผนไหนนะครับ เราเลือกแผนแรกนะครับ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดี นะครับ สิบ ยู เอส ดี เราเลือกแผนแรกนะครับ คลิกที่แผนแรก หลังจากนั้นกดสร้างหรือ create นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก เราก็เริ่มเก็บกำไรได้เลย หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถถอนเงินต้นได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินร้อยหนึ่งเมื่อเราหักค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่ เก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นกำไร เมื่อเราบวกกับกำไรต่อวันนะครับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ เพื่อนๆก็คำนวณเอานะครับ นี่คือขบวนการฝากนะครับ เรามาดูรายละเอียดได้นะครับที่ My Deposit เมื่อเรามาดูที่ My Deposit นะครับ เงินฝากของเราเราก็จะเห็นว่าเราฝากเข้า สิบ ยู เอส ดอลลาร์แผน Standard นะครับกำไรก็จะเริ่มเป็นนาทีนะครับ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเริ่มถอนกำไรได้เลยนะครับ หรือถอนทุนได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอนได้ตลอดเวลานะครับ ฝากได้ตลอดเวลา สถานะของเราก็คือ Active นะครับ ก็คือทำงาน แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเติมเงินนะครับ Top Up ในส่วนของคริปโตนะครับ Ethereum หรือว่า Bitcoin นะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายนะครับ ด้วยการเลือกไปที่ Bitcoin หรือว่า Ethereum ดำเนินการเหมือนกับเว็บไซต์อื่นทั่วไปนะครับ สมมุติว่าเป็น Bitcoin นะครับ เราก็เลือก Bitcoin เราก็ใส่จำนวนนะครับ ขั้นต่ำเขาเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือขั้นต่ำ เราก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง แล้วเพื่อนก็กดคำว่า Top Up นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้หมายเลขกระเป๋านะครับ ที่เราต้องจ่ายไปให้เขานะครับ เราจะเห็นว่า สิบสี่ เจ เอส นะครับ เราก็เอาหมายเลขตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งเงินหรือว่าส่งเหรียญของเราจาก Bitkub หรือ Satang Pro นะครับ ให้เขาโดย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้ยังไม่ได้รวมค่าธรรมเนียมนะครับ อย่าลืมบวกค่าธรรมเนียมเข้าไปด้วย หลังจากนั้นเพื่อนก็กดถอนใน Bitkub หรือ Satang Pro นะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีเหมือนการฝากทั่วไปนะครับ กดถอนมานะครับ เงินก็จะเข้าสู่บัญชีของเว็บไซต์ทันทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาจำนวนเหรียญนะครับไปลงทุนในช่อง Invest นะครับ ก็เหมือนกับ Payeer นะครับ โอเคนะครับสำหรับส่วนของคริปโตก็ง่ายๆ เช่นกันนะครับสำหรับกระบวนการถอนนะครับ หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับ เพื่อนสามารถถอนได้ทั้งต้นแล้วก็กำไรนะครับ แต่ว่าเพื่อต้องการกำไรมากๆนะเพื่อนๆก็ดูว่าจุดคุ้มทุนเราถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าลง หนึ่งร้อย ก็วันที่ สาม ขึ้นไปนะครับ เพื่อนก็จะได้กำไร การถอนนะครับ เพื่อนๆมาที่ Payment นะครับ อันนี้ผมจะทดลองให้เห็นนะ เพราะว่าเรามีการถอนได้แล้วในบัญชีหลักของเรานะครับ ส่วนบัญชีทดลองจะให้เพื่อนๆได้ดูขบวนการของเขานะครับ เรากดคำว่า Payment นะครับ กด Payment หรือการจ่ายนะครับ เราก็จะเห็นว่าขั้นต่ำของแต่ละตัวนะครับ ถอนได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราดูที่ Payeer นะครับ Payeer ที่เป็น ยู เอส ดี ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆก็มาเลือกนะครับว่าถ้าเป็น Payeer นะครับ ก็กด Payeer ถ้าเป็นสกุลไหนนะครับ เพื่อนก็กดสกุลนั้นนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนนะครับ หลังจากนั้นก็กดร้องขอในการถอนนะครับ เรากดไป พอเรากด Send Request นะครับ เขาก็จะดำเนินการในการร้องขอให้เรานะครับ หลังจากนั้นเมื่อร้องขอสำเร็จนะครับ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เขาก็จะทำการถอนให้เรา ส่วนมาก Payeer จะเร็วมากนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ หรือบางทีก็ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ส่วนในเรื่องของคริปโตนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ สามสิบ นาทีขึ้น ก็ถือว่าเว็บไซต์นี้นะครับ ถอนได้จ่ายจริงนะครับ เราไปดูหลักฐานของเพื่อนกลุ่มรัสเซียหรือว่ากลุ่มต่างๆที่มาโพสต์นะครับ ก็จะมีให้เห็นนะครับ มีการถอนนะครับ อย่างเช่นของวันนี้นะครับ สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถอนมาจากนะครับ ANTIKVAR.CASH นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ มีการโพสต์ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพื่อนสามารถเข้ามาดูได้ในกลุ่ม Telegram ก็ได้นะครับ เขาจะมีหลักฐานมี number ในการถอนในการฝากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ เว็บไซต์นี้ก็ถือว่าใช้ได้จริงๆนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่สำหรับสายความเร็วนะครับ ถามว่ามั่นคงไหมนะครับ นานไหมอันนี้ตอบไม่ได้นะครับ พอใจเท่าไหร่ก็ให้หยุดแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่สายมั่นคงสาย big project ไม่ใช่สายใหญ่ แต่ตัวนี้กระแสเงินใช้ได้ทีเดียว หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็ให้เข้ามาในกลุ่ม Bitcoin สองพันยี่สิบ นะครับ กด Subscribe ก็จะได้ติดตามข้อมูลการลงทุนนะครับ โดยเฉพาะในเว็บไซต์ที่น่าลงทุนนะครับ กดติดตามก็จะได้รู้ว่ามีเว็บไซต์ที่น่าลงทุนตัวไหนนะครับ เราอาศัยความเร็ว อาศัยจังหวะโอกาสนะครับ ตัวไหนบ้างนะเว็บเว็บไซต์ไหนที่ สามารถจะทำกำไรให้เพื่อนได้นะผมก็จะมาแจ้งให้เพื่อนทราบนะครับมีทั้งสายมั่นคงแล้วก็สายฉาบฉวยความเร็วนะครับเพื่อนๆก็สามารถดูได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกเว็บมีความเสี่ยงทั้งหมดนะครับพึงระวังไว้เสมอนะครับแล้วแต่ว่าเขาจะปิดตอนไหนโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้นะครับพบกันใหม่เมื่อมีอะไรมาอัปเดตนะครับฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแล้วก็ข่าวดีๆนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ